สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ พันไม้ชนิดหนึ่งนะครับเราเรียกว่าต้น พญาเล็บครุฑนะครับ พญาเล็บครุฑเนี่ยนะครับเป็นไม้พิเศษนะฮะ ทำไมถึงพิเศษเพราะว่าคนไทย ถือว่ามันเป็นไม้ที่ มีเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์นะฮะ ถ้ามันมีผลของมันก็จะมี ลักษณะเป็นเล็บนะฮะเขาเรียกคล้ายๆเล็บครุฑ สามารถเขาเชื่อว่านะฮะสามารถจะ เอาไว้ป้องกันงูและสัตว์ที่มีเขี้ยวเล็บทั้งหลายได้นะครับ อันนั้นก็คือความเชื่อในบ้านเรานะฮะแล้วก็ยังเชื่อกันอยู่ เมล็ดของพืชชนิดนี้ วางขายในท้องตลาดในราคาค่อนข้างจะแพงด้วยนะครับ499 บาท ผมเห็นในเว็บทีเขาขายต้นเนี่ยฮะ 3,900 บาทต่อหนึ่งต้น ต้นนี้มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะ เดิมทีเดียวเนี่ยผมเคยปลูกไอ้ เล็บครุฑที่ใกล้ๆจุดนี้นะครับ เมื่อสัก2 ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้เขากำลังก่อสร้างบ้าน แล้วก็ดันดิน เก่าลงมา พอหน้าฝนเจ้านี้มันได้น้ำฝนมันก็ ขึ้นมาเป็นต้นอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น part แรกนะฮะที่เราจะ พูดถึงต้นชนิดนี้ แต่ part 2เราจะรอจนกว่ามันจะมีผลหรือมีเมล็ด ที่เราจะเห็นว่าลักษณะของเล็บครุฑหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ก็แค่แนะนำก่อนนะครับว่าเล็บครุฑ หรือ ไม้ชนิดนี้นะฮะ หน้าตาเป็นอย่างไรแต่ว่าที่แน่ๆก็คือมีดอกสวยนะครับ